สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับอลิซในบรรยากาศสบายๆนะคะ วันนี้อลิซมาอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ อันนี้คือเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ แล้วก็ตอนนี้พักผ่อนอยู่ที่รีสอร์ทนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะนะคะ แต่ว่าอลิซก็อยากที่จะได้มา วันนี้จะมาให้ทุกท่านได้ดูเลยว่าจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราได้มีการเข้าเทรดทองคำตาม setup ของเครื่องมือ Goldhunter แล้วก็เทรดแบบเป็นระบบเนี่ยค่ะว่าใน 1 สัปดาห์นี้เราจะได้จุดเข้าได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ผลรวมรายสัปดาห์เนี่ยสามารถที่จะสร้างผลกำไรหรือว่าสร้าง performance ของพอร์ตเราได้ประมาณไหนนะคะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นออเดอร์ที่อลิซเทรดแล้ว แล้วก็เก็บเขาเรียกว่าเทรดแล้วนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมาย้อนดูเรียกว่าเป็นการทำ backtest ให้ดูกันไปเลยนะคะ โอเคนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ที่ช่องมาดามอลิซด้วยนะคะ กดหรือยัง โอเค กดแล้วไปดูกันค่ะว่าวิธีการใช้เครื่องมือ Goldhunter ฉบับมาดามอลิซง่ายแล้วก็ได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างนะคะ ซึ่งออเดอร์นี้นะคะเราจะมา assume ว่าเราจะเก็บรอบของการวิ่งของทองคำเนี่ยระยะประมาณ 500 ถึง 1,000 จุดนะคะมาดูกันว่าถ้าเข้าตามจุดเข้าของเครื่องมือ เราจะได้ออเดอร์ไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ช่วงวันที่อลิเริ่มเทรดคือวันอังคารเนาะนะคะ วันอังคารที่ 5 วันอังคารที่ 5 อยู่ตรงนี้ ทุกคนหลังจากที่อลิได้อธิบายไปนะคะ เรื่องของ Goldhunter เวอร์ชัน4เนี่ยว่าเขาจะมีเพิ่มในเรื่องของตัว Demand Supply Zone นะคะ แล้วก็มีตัวแนว Pivot Day Week ก็คือแนวนัยสำคัญแนวรับต้านของ Time Frame Day กับ Time Frame Week เนาะแต่ว่าสิ่งที่อลิจะใช้ด้วยความที่เราเป็น Daytrade Daytrade คือเราจะเทรดเป็นรายวันอยู่แล้ว ฉะนั้นอีกอันนึงที่อยากให้เทรดเดอร์ทุกคนที่มีเครื่องมือ Goldhunter ใช้ให้คล่องคือเส้น SRD นะคะ Support and Resistance Dynamic เพราะเส้นนี้ต้องบอกว่าทุกคนขา มันคือเส้นเทพเจ้าอย่างหนึ่งเลยนะ คือเป็นเส้นที่ยิ่งมีการซ้อนทับกันในหลาย time frame ยิ่งเด้งได้ ยิ่งย่อได้ อารมณ์เหมือนกับว่าเส้นเหล่านี้คือด่านค่ะ เวลารถวิ่งมาเร็วๆปุ๊บชนด่านเขาก็จอดนะคะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อลิซจะดูนอกจากการดูสัญญาณ buy sell แล้ว ทุกคนคุณต้องมาดูหน้ากราฟ ดูหน้า trading view แล้วดูแนว support resistance ดู demand supply หรือว่าดูกรอบ borderline ก่อน เอาไปประกอบกัน เพื่อที่จะทำให้จุดเข้าของเราอะค่ะ คมขึ้นแล้วก็แม่นยำขึ้นนะคะ อย่างในสัปดาห์ที่ผ่านมาลิจะสอนดูนะว่าลิเข้าเทรดตาม support resistance dynamic ของเครื่องมือ Goldhunter เนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ อ่ะโอเคนะออเดอร์แรกเนี่ยอลิซได้ไม้ buy โซน2024 นะคะ ซึ่งเป็นสัญญานะคะที่อยู่บริเวณโซนนี้นะ 2024 นะคะ ต้องบอกว่าตอนที่เราเข้าตรงนั้นเนี่ยมีสัญญาณ buy ใน time frame 15 นาที ผสมกับเวลาณปัจจุบันนั้นนะคะที่เข้าเนี่ยกราฟชนแนวรับ dynamic ด้วยนะคะ DZV Zone เนี่ยลูกรักเลยนะคะ จากจุดนี้เราเข้าออเดอร์ 2024 เนี่ย เอาเป็นว่า M15 เราเก็บแค่ 500 จุดพอนะคะ จาก 2024 ถ้าเก็บ 500 จุดก็ไปถึง 2029 ใช่ไหม กราฟไปถึง 2030 นะคะ แล้วก็ย่อต่อเนี่ยทุกคน จังหวะนี้จังหวะเดียวเก็บรอบได้ 500 จุดแล้วนะคะ กราฟย่อลงมานะคะ เราไม่รีบเข้าเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าการที่เขาไหลลงต่อก็มีโอกาสที่เขาจะทะลุไปที่แนวรับถัดไป เราก็รอค่ะ รอแล้วรออีก รอแล้วรออีกอ่ะรอจุดถัดไปนะคะ จนมาถึงแนวรับนะคะที่คือในหน้าจอมันเป็นการอัดย้อนหลังแล้วนะคะ แต่ถ้าในเวลาจริงอ่ะเส้น Dynamic Zone เป็นเส้นที่มีการปรับเปลี่ยนไปตามแท่งเทียนจากกราฟที่ขึ้นลง แต่ในวันอังคารที่อลิเทรดเนี่ยเส้น Dynamic อยู่ที่ราคา 2012 นะคะ ใน Time Frame ใหญ่ ฉะนั้นออเดอร์ที่ลิเข้าเนี่ยราคา 2012 นะคะ คือการเข้าตามแนวรับ Dynamic แล้วหลังจากนั้นถึงมีสัญญาณ confirm ใน Time Frame 15 นาที ฉะนั้นต้องเรียกว่าเข้าออเดอร์เนี่ยในหลายเป็นออเดอร์ที่เข้าแบบสวยมาก เพราะมีทั้งสัญญาณ confirm แล้วก็เข้าตามแนว dynamic เนาะ จุดนี้สมมุติเราเข้า 2012 กราฟก็วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราเก็บเป้าแรกเนี่ยจริงเก็บที่ borderline กลางนะคะของเครื่องมือ จาก 2012 เก็บที่ borderline กลางคือ 2022 ไม้นี้เนี่ยถ้าถือระยะได้นะ คุณอาจจะได้ระยะที่ประมาณ1,000จุดด้วยซ้ำนะคะ แต่ลิตีกับต่ำๆเอาที่ 500 จุดแล้วกัน แสดงว่าในวันอังคารวันเดียวเนี่ยเราเก็บรอบได้1,000จุดแล้วนะ จากการเข้าเทรดแค่ 2 รอบเท่านั้นเอง work ไหมคะ อ่ะ ไปต่อนะ ไปต่อมาดูกันนะคะ วันที่ 6 วันพุธ วันที่ 6 วันพุธนี่เรียกว่าเป็นวันที่อลิซก็ได้อีกแล้วนะคะ ได้ซึ่งต้องบอกว่าการที่มีสัญญาณเนี่ยทุกคนเห็นสัญญาณ sell อะไรพวกนี้ไหม ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเข้าทุกสัญญาณ sell buy นะ สัญญาณ sell buy ของเครื่องมือมันเป็นแค่ทำให้เราไปกรองอีกทีหนึ่งแต่เอจะเข้าเนี่ยคือมันต้องดูที่เงื่อนไขด้วยว่าตรงนั้นน่ะมีแนวรับต้าน dynamic ไหมอยู่ห่างจากแนวรับต้านขนาดไหน อยู่ชิดกรอบ borderline ไหมหรืออยู่ตรงกลางนะคะอันนี้เราก็จะได้จุดเข้าที่สวยขึ้นนะ อ่ะไปดูถัดไปนะคะ อันนี้ก็คือเวลาวันที่ไปถึงวันไหนเนี่ย อ่ะวันถัดไปเนี่ยลิไปเทรดที่วันที่ 7 เลยนะทุกคน อันนี้จะพอร์ตที่อลิเทรดจริงนะวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 เนี่ยอลิได้ราคาของไม้ทองคำนะคะ ในราคาโซนที่ 2030 นะ วันที่ 6 เนี่ยก็เป็นวันที่อลิเทรดโดยที่ดู time frame 15 นาที มีสัญญาณ sell เกิดขึ้น ผสมกับนะคะ อันนี้คือออเดอร์อันนี้นะคะ สัญญาณ sell อันนี้ที่ราคาประมาณอลิได้ราคา 2030 นะ ราคาที่อลิเข้านะคะ ต้องบอกว่า 1 เหตุผลแรกคืออยู่ที่ชิด borderline ของ time frame 15 นาทีนะคะ มีสัญญาณ sell confirm และเป็นแนวต้าน SRD อีกแล้วทุกคน SRD นี่คือจุดที่ทำให้เราได้ออเดอร์ที่คมขึ้นเลย เป็น SRD ที่มันเป็นสอดคล้องกันนะคะ เป็นของ time frame ใหญ่ด้วยนะคะ ของ time frame 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราได้ออเดอร์ที่โซน sell 2030 เนาะ เก็บเนี่ยถ้าเข้า 2030 เก็บเป้าแรกก่อน Dynamic Zone ตรงนี้ก็คือเก็บก่อน 2025 ได้ไปแล้ว 500 จุดนะคะ ได้ไปแล้ว 500 จุด Work ไหมคะทุกคน ซึ่งแต่จากออเดอร์อลิสเนี่ยอลิสได้ประมาณเกือบ 600 จุดเนาะ เพราะว่าได้ราคา 2030 ก็กว่าเกือบ 2031 ฉะนั้นระยะของสัญญาณรอบ time frame 15 นาทีตรงนี้ได้ไป 600 จุดนะคะ โอเค ไปต่อค่ะทุกคน มาต่อนะคะ เรียกว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ หลังจากที่เราได้ประมาณ 500-600 จุดไปแล้วนะคะ เราก็ ยังไม่ต้องรีบเทรดนะคะ เราก็รอต่อไปจนกระทั่งทองคำย้อนกลับมานะคะ แล้วก็พุ่งขึ้นไปที่ราคาประมาณ 2034 นะคะ 2034 ซึ่งแนวตรงนี้นะคะ แนวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเมื่อเราไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ 4 ชั่วโมงเนี่ยก่อนหน้านะคะ ตั้งแต่ประมาณวันที่ 7 วันพฤหัสเนี่ย 2034 นะคะ เป็นแนวต้านของเครื่องมือ Goldhunter นะคะ ใน time frame 4 ชั่วโมงเนาะปัจจุบันเส้นนี้มีการขยับนะคะ ซึ่งมันเป็น dynamic เราดูที่ราคาปัจจุบันตอนที่เราเทรดนะทุกคน ซึ่งวันที่ 7 นั้นนะคะอลิเข้าออเดอร์เนี่ยราคา 2 ใน time frame 15 นาทีนะคะ ใน time frame 15 นาทีนะ อันนี้คือตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งเราดูถามว่าสัญญาณอาจจะมาใน time frame 15 นาทีแล้ว เราไปดูที่แนวต้านของ time frame ใหญ่ประกอบกันด้วย เพื่อได้จุดเข้าที่ดีแล้วก็คมขึ้นนะคะ ทำให้จากรอบนี้สมมติเราเข้า sell ที่แนวต้านและ 2034 นะคะ กราฟมีการพุ่งขึ้นไปนะคะนิดนึงนะคะ แล้วก็มีการย่อกลับลงมา สมมุติเราเก็บที่ 500 จุดนะคะ 2034 เก็บอยู่ที่ประมาณ 2029 นะ อันนี้ได้ประมาณ 500 จุดอีกแล้วนะคะ 500 จุดอีกแล้วจากเครื่องมือ แต่ถ้าใคร run ระยะถือต่อนะคะ ถือต่อสุดกรอบเนี่ย ต้องบอกว่าเราอาจจะได้ถึง1,000ถึง 1,500 จุดเลยทีเดียวเนาะแต่ลินเอาที่ 500 จุดแล้วกัน ถือว่าเราเล่น time frame 15 นาทีเราเก็บสั้นนะคะ โอเคไหมอ่ะ ไปต่อนะคะ ต่อไปก็เป็นวันที่ 8 วันที่ 8 คือวันศุกร์เนาะ โอเค วันที่ 7 เนี่ย เอาไปนว่าวันที่ 7 เนี่ย เก็บรอบของฝั่ง sell กันลงมานะคะ วันที่ 7 เก็บรอบของฝั่ง sell กันลงมา ส่วนวันที่ 8 นี่อันนี้จำได้เลยนะคะ วันที่ 8 เนี่ย วันที่ 8 เป็นวันที่ทองคำไหลเนาะ หลายคนบอกว่าคุณอลิถ้าทองคำไหลเนี่ยนะคะ ก็คือเขามีการเทจากราคา 20 เอาตีสัก 2035 แล้วกัน แล้วก็หลุดไปถึง 1994 เลยนะคะ คือถ้าเรามีเครื่องมืออย่าง EF Channel เนี่ย เรา run เทลงมาเนี่ย เราได้หลายพันจุดเนาะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ใช้เครื่องมือ Goldhunter ล่ะ จะขิดหรือจะรอดในวันที่ทองคำไหลอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมาอลิซจะมาบอกให้ดูนะว่าอลิซใช้ Goldhunter ที่เทรดหน้า buy ด้วยนะ ในวันที่ทองคำไหล แต่เรายังอยู่ในแดนบวกและได้กำไร โอ้โห นี่คือโหดจริงๆนะ เรียกว่าคือต้องบอกว่าถ้าทองคำไหลลงมาแล้วจุดเข้าคุณไม่แม่น หรือโซนที่เราเข้าไม่มีความแข็งแรง คุณอาจจะขิดหรือคุณอาจจะแหกโค้งได้เลยนะ เพราะว่าหน้า sell ลงมาเราก็ต้อง sell ถูกไหม อันนี้พูดกรณีแบบคนไม่มีไม้ sell run ลงมาพอร์ตว่างไม่รู้จะเทรดอะไรนะคะ อย่างอลิสเองเนี่ยวันศุกร์ก็เป็นวันที่หาจุดเข้าคมๆแล้วก็ได้จากฝั่ง buy เหมือนกันเนาะ ซึ่งได้ตรงไหนมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ อ่ะ อันนี้มาดูที่หน้าจอ Trading View นะคะ หน้ากราฟ ทุกคน อันนี้ให้ดูประกอบกับ DZB ด้วยนะทุกคน อลิจะให้ดูอย่างนี้นะคะอลิจะให้ดูอย่างนี้เนาะ4 ชั่วโมงแบบนี้ นี่ ให้ดูแท่งไหนดี แท่ง4 ชั่วโมง อ่ะให้ดูที่แท่ง เอาเป็นว่าในวันศุกร์เนี่ยอลิสได้เก็บรอบ buy ไป2รอบโหขนาดนี้ค่ะกราฟไหลนะ เก็บหน้า buy ไป2รอบนะคะ รอบแรกนะคะ อันนี้จำได้ว่าไลฟ์ในช่อง TikTok ด้วยนะคะ ไลฟ์ในช่อง TikTok ไม่รู้เทรดเดอร์คนไหนได้เข้ามาแบบขึ้นรถมาด้วยกันเนาะ เป้าแรกรอบแรกที่ได้จากฝั่ง buy เนี่ย คือต้องบอกว่า ตอนแรกคนถามว่าคุณอลิสถ้าราคาแบบก่อนที่เขาจะเบรกมาเนี่ยเบรก2025 เนี่ย คนถามว่าคุณอลิสถ้าไม่มีไม้ buy อยาก buy ได้ไหมส่วนตัวนะ ถ้าเราเห็นว่าในวัน2วันที่ผ่านมาทองคำ sideway สะสมพลังอยู่ในกรอบ โซน 2025 2024 เด้งไปแล้วหลายรอบค่ะอลิสจะพูดว่าโซนนี้คือโซนแฟนเก่าแล้วคำว่าแฟนเก่าคือมันเป็นโซนที่เราใช้ไปแล้วอ่ะ ใครเล่นหน้า buy เนี่ยเก็บรอบไปแล้วไม่รู้กี่รอบนะคะ ในราคาแบบ 2020 2025 อย่างเงี้ย 2020 ฉะนั้นถ้าสำหรับอลิซแนะนำว่าถ้าไม่อยากที่จะเทรดแล้วได้แบบโดนลาก ก็คือไม่เข้าแล้ว เพราะเราเก็บรอบเก็บกำไรไปได้แล้วอ่ะมาดูว่าเป้าแรกเนี่ยได้จากอะไรนะคะ ได้จุดเข้าจากเครื่องมืออะไรนะคะ ต้องบอกว่าอลิซได้จากเครื่องมือ DZV หรือ Daily Zone Volatility นะคะ คือเป็นเครื่องมือที่เป็นกรอบการวิ่งของทองคำคืออลิซดูและกราฟสะสมพลังยังไงต้องมีการเบรกแน่นอน จะเบรกขึ้นเบรกลงเนี่ยบอกเลยว่าอันนั้นอะถ้าเราไม่มีออเดอร์เราก็ปล่อยให้เขาเบรกไปนะคะ เป็นข่าว Nonfarm ด้วยนะคะอลิซรอค่ะ รอรอรอนะคะ รอจนกราฟเบรกลงมานะคะ โซนหนึ่งของ Daily Zone อยู่ที่ราคาประมาณ 2014 แล้วเราเห็นแล้วว่ากราฟเนี่ยมาแตะอยู่โซนนี้นะคะ ดีดขึ้นมาอาเทลงมาถึง 2014 แล้วมีแรงเด้งกลับขึ้นไป ฉะนั้นนะคะออเดอร์นี้นะคะในไลฟ์เนี่ยเลยให้เทรดเดอร์เข้านะคะ อยู่ที่ประมาณราคา 2014 2015 เนอะนะคะ ในวันศุกร์ก็คือตรงนี้เลยนะทุกคน อันนี้นะคะไส้ตรงนี้ทุกคนเห็นไส้ตรงนี้ไหมไส้ตรงนี้ถ้าย่อย time frame เล็กๆหน่อยเนี่ยจะเห็นว่าเขาเด้งขึ้นไปนะคะเขาเด้งขึ้นไป เด้งขึ้นไปถึงราคานี่นะคะ ราคาไส้ตรงนี้เนี่ยเด้งขึ้นไปประมาณ เก็บได้ประมาณ 600-700 จุดนะคะ เก็บได้ถึง 600-700 จุดนะคะ ก่อนที่จะเทลงต่อ ฉะนั้นเอาที่ง่ายๆสมมติเข้าราคา 2015 แล้วกัน เก็บที่ 500 จุดเนี่ย ก็เก็บที่ 201 2019 นะ แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยได้ประมาณ 7 6 7 800 จุดเลยนะคะ อันนี้คือรอบ buy รอบแรกของเราเนาะ ถัดไปเรารอตรงไหนอีกทุกคนหลังจากที่ทองคำเนี่ย buy ขึ้นไปแล้ว แล้วมีการเทต่อนะคะ มีการเทต่อไอ้ทับมือแล้วนะ ไม่เข้าโซนเดิมแล้ว คือสมมุติลงมาที่ 2014 อีกก็ไม่ต้องเทรดแล้ว เพราะว่าเก็บเงินไปแล้วจริงไหมคะ ไปรอโซนถัดไป โซนถัดไปที่ลิศรอเข้าอยู่ที่ราคา 2004 นะคะ 2004 เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแนวรับใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะ จากเส้น Dynamic เส้น SR Dynamic เนาะ อยู่ที่ประมาณ 2024 20 2005 2004 2005 นะคะ เราอาจจะแบ่งไม้เข้านะคะ ในจังหวะของตอนที่กราฟเนี่ยลงมาเนาะ อันนี้ให้ดูนะทุกคนเห็นไส้อันนี้ไหมนะคะ เห็นไส้อันนี้ไหมไส้ตรงนี้นะ อันนี้แหละคือจุดที่เราได้เงินไปอีกรอบนึงแล้วนะคะ เห็นเขาทำไส้ไหมคือเขาเด้งมาถึง 2004 2005 แล้วเขาก็เด้งกลับขึ้นไปให้เราตามนัดเลยนะคะ ซึ่งไปเด้งมากที่สุดไปถึง 2014 เลย เท่ากับว่าเด้งไปพันจุดเลยนะ ใครว่ากราฟลงขนาดนี้ก็ยังมีจุดเด้งให้เราขอแค่เราเข้าโซนที่ดีนะคะ ข้างนอกเป็นสระว่ายน้ำเนอะทุกคนอาจจะมีเสียง เด็กๆนะคะ นิดนึงนะคะ นี่คือเที่ยวไปนะ เที่ยวไปแล้วก็ทำแผนเทรดให้กับเทรดเดอร์ไปด้วยนะคะ อ่ะโอเคนะ 2,400 ไป 2,014 พันจุดทุกคนว้าวไหมนะคะ แต่ว่าอ่ะเราเก็บสมมติเราฝั่ง buy เรารู้อยู่แล้วว่ากราฟเป็นเทรนขาลงฝั่ง buy เราต้องเก็บสั้น ฉะนั้นเราจะเอาสักประมาณ 500-600 จุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เก็บแล้วสบายตัวแล้วทุกคนโอเคไหม แล้วก็ อีกแล้วว้าวอีกแล้วนะคะว้าวอีกแล้ว ถ้าใครแบบเฝ้ากราฟจนดึกแต่ว่าต้องบอกว่าออเดอร์เนี้ยอลิซเก็บนะ2รอบฝั่ง buy เนี่ยเก็บไปประมาณ 600 จุด2รอบแล้วได้ 1,200 จุดต่อวันแล้ว นะคะแต่ว่าใครที่แบบยังสายนอนดึกเป็น Panda Trader ทองคำเทต่อค่ะ กรณีสมมติคุณไม่มีไม้ sell ลงมาคุณจะ buy ดูหน้าจอตรงนี้นะคะเห็นไหม 1995 นะคะเนี่ยอันนี้คือแนวรับของเครื่องมือหมดเลยนะ 2004 เก็บไปแล้วได้ 1 ได้รอบหนึ่งใช่ไหมลงมาถึง 1995 ก็คือแนวรับใน time frame 4 ชั่วโมง อันนี้ต้องบอกว่าจุดเข้าอันนี้คือการเก็บเด้งนะคะในครั้งแรกส่วนตัวนะอลิซเนี่ยไม่ได้รอสัญญาณในการ confirm ด้วยซ้ำเพราะว่าแนวรับใน time frame 4 ชั่วโมงอะเรียกว่ามันเป็นโซนที่แข็งแรงแล้วเราก็มีการตีโซนล่วงหน้าทำการบ้านไว้แล้วฉะนั้นแนว 1995 1996 ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่ถ้าเทรดเดอร์ทุกคนเก็บตามเครื่องมือหรือได้เข้าปัจจุบันราคาอยู่ที่ราคาทองคำอยู่ที่ 2,400 เท่ากับว่ารอบนี้คุณก็ได้ไปแล้วประมาณ 1,000 จุด ทุกคน นี่คือไป backtest กราฟเองเนี่ยก็ตื่นเต้นเองนะคะเพราะรู้สึกว่าจริงๆเครื่องมือเนี่ยทำให้เรามีจุดเข้าที่ดีนะคะไม่ต้องไปโดนลากไม่ต้องรีบไปอยากเข้าเพราะว่าคันมืออย่างเงี้ยคุณแค่รอโซนเทรดให้ได้ตามเครื่องมือไม่ว่ากราฟจะเป็นเทรนหรือเป็น sideway คุณก็มีโอกาสที่จะเก็บรอบและชนะตลาดได้ขอแค่เทรดตามระบบนะคะโอเคนะคะอันนี้ก็หมดวันแล้วนี่คือวันศุกร์เนาะฉะนั้นเนี่ยพอมาคำนวณดูนะคะต่อวันเนี่ยเห็นไหมว่าตั้งแต่วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะเราเก็บได้วันหนึ่งประมาณ 500 ถึง 1,000 จุดทุกวันเลยนะคะ 500 ถึง 1,000 จุดทุกวันเลยฉะนั้นเนี่ยตีสักประมาณวันละประมาณ 500 จุดแล้วกันถ้าเราเก็บทองคำได้ประมาณวันละ 500 จุดทุกวันทุกวันนะคะในสัปดาห์หนึ่งเราอาจจะมีพอร์ตที่บวก 2,000 จุดจากการเทรดทองคำแบบที่คุณแทบจะไม่มีไม้แพ้หรือว่าแทบจะไม่มีการโดนลากเลยด้วยซ้ำแบบนี้ดีไหมคะนะคะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็จะได้เป็นเงินเท่าไหร่หรือว่าจะได้กำไรเท่าไหร่อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดพอร์ตแล้วก็ขึ้นอยู่กับการออก lot size การ money management นะคะแต่ว่าอลิซทำมาเป็นไอเดียให้ดูแล้วว่าการที่เราเป็น day trade เราก็มีจุดในการเข้าได้ทุกวันทุกวันจากเครื่องมือเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็อยากที่จะให้ทุกคนได้ใช้เครื่องมือได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้นนะคะใครที่มีคำถามอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวอลิซไปตอบให้นะคะแล้วก็ขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งค่ะเทรดเดอร์เนาะก็ ในการเทรดเนี่ยอลิซจะบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่มีระบบเทรดไหนที่ 100%อยู่ดีนะคะมันไม่มีไม้ไหนที่เข้าแล้วชนะชนะชนะแบบ win rate 100%อยู่แล้วค่ะ ขอแค่อย่างเดียวคือการเทรดการระบบการที่เราเทรดตามระบบ คือการที่เราเข้าออเดอร์นะคะ แล้วผลรวมของพอร์ตสามารถที่จะอยู่ในแดนบวกได้ ทำให้ผลรวมของพอร์ตเรามีโอกาสที่จะชนะมากกว่าแพ้ หรือเป็นระบบเทรดที่คุณแพ้ครั้งเดียวแล้วคุณไม่แพ้หมดพอร์ตอะ คำว่าไม่แพ้หมดพอร์ตคือไม่ใช่ว่าชนะมา 9 ครั้ง ครั้งที่ 10 แพ้ แต่แพ้แบบปล่อยลาก 5,000 จุดหมื่นจุด แพ้แบบ cut loss 50% อลิซบอกว่าถ้าเทรดแบบนั้นจะเหนื่อยมากค่ะเทรดเดอร์ เราจะรู้สึกว่าเราเทรดเหนื่อยมากเพราะว่าทำมาปั้นพอร์ตถือแบบชนะมา 9 ไม้ 10 ไม้ แพ้ไม้เดียวหมดเลยอย่างนี้นะคะ ไม่อยากให้เทรดเดอร์ที่เข้ามาในตลาดเนาะนะคะ ต้องเจอแบบนั้น ฉะนั้นสำหรับอลิซเนี่ยมารีวิวให้แล้วว่าถ้าเทรดตามเครื่องมือแล้วรอ confirm จุดเข้าได้นะคะ ใช้เครื่องมือให้ครบองค์ประกอบนะใช้เครื่องมือให้ครบองค์ประกอบเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะสามารถทำการทำซ้ำและเทรดแบบเป็นระบบได้ยังไง ระบบเทรดที่ดีคือการที่คุณทำซ้ำได้ แล้วคุณจะรู้ว่าที่เทรดได้ไม่ใช่ว่าเป็นที่ดวง เป็นที่ฟลุกเป็นที่โชคช่วย แต่เป็นที่เรามีเครื่องมือมีวินัย แล้วก็มีระบบที่เรายืนระยะได้นานๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากเอาไว้เท่านี้สำหรับช่องอลิซนะคะ ช่องมาดามอลิซพาเทรดทองนะคะ ก็ฝากเอาไว้วันนี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปเที่ยวต่อแล้ว